รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยปกติเนี่ยเกิดจากว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับคำว่าโตนี่คือมันใหญ่ขึ้นแล้วมันเบียดทางเดินปัสสาวะนะครับเบียดบริเวณท่อปัสสาวะทำให้ ผู้สูงอายุทำมีปัญหาเรื่องปัสสาวะว่าฉี่ลำบากนะครับอาจจะไม่ฉี่ออกได้ไม่เต็มที่นะครับ การรักษาด้วยไอน้ำเนี่ยเป็นการรักษา แบบใหม่เป็นการผ่าตัดแบบหนึ่งแล้วกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้มีดนะครับคุณจะกลัวการผ่าตัดด้วยการใช้มีดแต่ว่าการผ่าตัดด้วยไอน้ำเราไม่ได้ใช้มีดเราใช้วิธีการส่องกล้องเข้าไปในบริเวณของท่อปัสสาวะนะครับแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปในบริเวณของต่อมลูกหมากที่มันโตมาเบียดทางเดินปัสสาวะนะครับไอเข็มที่จิ้มเข้าไปเนี่ยเราจะพ่นไอน้ำร้อนนะครับไอน้ำร้อนเนี่ยประมาณสักร้อยองศาเนี่ยเพื่อ เอ่อให้ไอน้ำเนี่ยมันนำพาความร้อนเข้าสู่บริเวณของเซลล์บริเวณนั้นทั้งหมดนะครับทีนี้เราไม่ได้พ่นแค่จุดเดียวเราก็จะปักตามจุดที่มันหลายๆจุดที่คิดว่ามันสามารถโตมาเบียดทางเดินปัสสาวะพอมันโดนไอน้ำร้อนเนี่ยเนื้อเยื่อบริเวณนั้นก็จะได้รับความร้อนเข้าไปแล้วก็แอบซอร์บแล้วก็สลายไปในที่สุดเพียงแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะบวมก่อนนะครับหลังจากเหมือนเนื้อเราพอโดนความร้อนมันก็จะบวมก่อนพอบวมช่วงแรกเนี่ยดังนั้นหลังผ่าตัดจำเป็นต้องมีสายสวนปัสสาวะนะครับ สักประมาณสองอาทิตย์โดยประมาณขึ้นอยู่กับว่าต่อมลูกหมากนี้โตเล็กน้อยขนาดไหนในแต่ละคนในคนที่โตไม่มากเราสามารถใส่ทิ้งไว้สักสองอาทิตย์แล้วก็หลังจากเอาสายสวนปัสสาวะออกเนี่ยสามารถปัสสาวะได้ตามปกติใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ส่วนในคนที่โตมากบางคนเนี่ยอาการบวมเนี่ยอาจจะยังมีค้างอยู่อาจจะอยู่นานเกินกว่าสองอาทิตย์บางครั้งอาจจะต้องใส่สายสวนปัสสาวะที่นานกว่านั้นนะครับบางคนอาจจะมาสักเดือนนึงนะครับหรือว่านานถึงสามเดือนก็มีเพียงแต่ว่าพอมันยุบบวมเสร็จเอาสายออกก็จะฉี่ได้ปกตินะครับที่บอกว่าเป็นการรักษาแบบใหม่เพราะว่าหนึ่งคือเอ่อเจ็บตัวน้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาการผ่าตัดไม่นานนะครับใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงสามารถทำได้ในผู้สูงอายุในคนที่มีปัญหาโรคประจำตัวหลายอย่างโรคแทรกซ้อนเยอะนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องของภาวะหัวใจเลือดออกผิดปกติบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเรื่องหลอดเลือดสมองนะครับโรคบางอย่างที่เราคิดว่าผ่าตัดอาจยุ่งยากในการผ่าตัดโดยปกติการผ่าตัดด้วยวิธีนี้เนี่ยทำให้ได้ผลที่ดีนะครับในการรักษานะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานหลังจากผ่าตัดเสร็จบางคนกลับบ้านได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีสายสวนปัสสาวะกลับไปด้วยอย่างน้อยสองอาทิตย์ ผลข้างเคียงในช่วงแรกคือความเจ็บปวดนะครับเนื้อเยื่อบริเวณที่โดนเนี่ยมักจะมีโดนความร้อนมาอาจจะมีความปวดแสบปวดร้อนมีแสบขัดได้ในช่วงแรกนะครับพวกนี้เราก็ต้องมียาแก้ปวดแก้อักเสบกลับไปกินเหมือนกันนะครับเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็ต้องมียาปฏิชีวนะกลับไปกินนะครับ ผลช่วงแรกคือเรื่องของความเจ็บปวดและการอักเสบแค่นั้นนะครับแล้วการที่ต้องลำบากที่ต้องมีสายสวนปัสสาวะกลับบ้านไปในช่วงแรกนะครับระยะยาวหลังจากเอาสายออกฉี่ได้ปกติโอเคนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือในคนที่ยังมีกิจกรรมทางเพศเนี่ยการผ่าตัดด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ สมรรถภาพทางเพศบางอย่าง เช่นปริมาณน้ำอสุจิอะไรยังเหมือนปกติ ซึ่งแตกต่างจากการผ่าตัดด้วยวิธีอื่น ซึ่งบริเวณน้ำอสุจิอาจจะหายไปจากการผ่าตัดด้วยวิธีอื่น การเตรียมตัวปกติก็คือสมมุติว่ามีโรคประจำตัวนะครับในคนไข้ก็ต้องควบคุมโรคประจำตัวให้ดี ไม่ว่าในเรื่องของเบาหวานความดันหัวใจก็ต้องกินยา แล้วก็ควบคุมให้ได้อยู่ในระดับเกณฑ์ที่สามารถที่จะผ่าตัดได้นะครับ ยาบางอย่างบางชนิดถ้ามียาละลายลิ่มเลือดจำเป็นที่ต้องหยุดก่อนอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีปัญหาโรคหัวใจจะต้องให้คุณหมอหัวใจตรวจดูว่าพร้อมที่จะผ่าตัดหรือเปล่านะครับอันนี้คือการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าครับ หลังจากการรับการรักษาก็ถ้าเอาสายสวนปัสสาวะออกแล้วต้องมาติดตามนะครับติดตามกับหมอมาดูว่าหนึ่งคือปัสสาวะปกติหรือยังนะครับฉี่ได้ดีไหมมีติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะไหมมีเลือดออกหรือเปล่านะครับแล้วก็มาอาจจะติดตามเป็นระยะอาจจะสามเดือนหกเดือนหรือปีนึงต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร โทร หนึ่งเจ็ดสองสาม